ก็คลิปในวันนี้นะที่ทุกคนเห็นพี่แต่งตัวแบบนี้เนี่ยคือพี่เนี่ยเตรียมตัวที่จะไปงานคอสเพลย์นะครับทุกคนคือเห็นพี่แต่งตัวเป็นเนี่ยไดโนเสาร์นะส่วนไอโชว์เนี่ยแต่งตัวเป็นปลานะครับมันก็แต่ละคนนี่ก็คอสเพลย์เป็นสัตว์นะครับผมก็เป็นแบบสัตว์ป่ากินเนื้ออย่างเงี้ยอย่างไอโชว์นี่กินอะไรซากุระเหรอ
กินหญ้า ฮะ
<laughs>
<laughs>
ซากุระไงมึงต้องแดกซากุระเท่านั้นเออ
อ๋อใช่เด็กอาหารปลาตาซากุระ
เออ มันเป็นแบบสปอนเซอร์ของมึงเลยนะเว้ย
ใช่ โอเคสปอนเซอร์
โอเคมาเข้าเรื่องกันดีกว่าก็คลิปในวันนี้นะครับพี่ก็จะมาเอาดาบเนี่ยดาบอะไรนะโชว์
ดาบเซเบอร์
ไม่ใช่เซเบอร์
เอ้า <laughs> เรนโกคุ
ดาบเรนโกคุ vs ดาบบิ๊กมัมนะครับผมโอเค
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ซึ่งพี่เนี่ยจะเล่นดาบบิ๊กมัมนะหรือคือ Buddy Sword นั่นเองส่วนไอโชว์เนี่ยก็จะเล่นเป็นดาบเรนโกคุนะซึ่ง skill มันคล้ายๆกันนะครับมันมีแบบติดไฟเหมือนกันนะเข้าใจไหมเออ
ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่าดาบไหนจะโกงกว่ากันนะทุกคนซึ่งค่าหัวเราก็ต่างกันนิดๆหน่อยๆเนาะก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยกูก็ย้ายมาฝั่งมารีนให้ถ้าเกิดกูอยู่ฝั่งโจรเดี๋ยวแม่งก็บอกว่ากูโกงอีกไอ้เหี้ย
<laughs> โอเค
นะครับเออ คนดูอยากได้กี่ไลค์ถามไปโชว์ดีกว่าโชว์อยากได้กี่ไลค์น้อง
อยากได้สัก150ไลค์ครับเพื่อเป็นกำลังจุย
โอเค 150ไลค์เอออะกูขอ150ไลค์ด้วยก็ได้วันนี้กูอุตส่าห์แบบแต่งตัวคอสเพลย์รู้ไหมมันใส่ยากขนาดไหนเนี่ยคนดูดูขนาดตัวพี่เนี่ยโคตรอ้วนเลยและดูตัวไอโชว์นะครับอย่างผอมไอเหี้ยข้าวก็ไม่แดกนะครับ
อ้าว
จะหวังว่าจะโตเท่ากู
ได้โดนตบแน่ไดโนเสาร์
ได้มา
ไม่ได้แดกปลาอย่างกูแล้ว
โอเคครับมาเดี๋ยวเริ่มมาเลยเดี๋ยวเราจะสลับดาบกันเล่นนะทุกคนเอ๊ะอันนี้ให้เล่นแบบเปิดเผ่าตื่นเปล่าหรือไม่เปิด ไม่เปิดดีกว่าเนาะเราจะได้วัด
เราจะวัดไปเลยว่าดาบไหนเก่งกว่ากัน ที่จริงมันก็แล้วแต่คนแหละ
เออ โอเค
มา
ใช่มันก็แล้วแต่คนนะ
เมแกนช็อปร้านบริการขายไก่ตันสุดคุ้มราคาเริ่มต้นเพียง 1 บาทเท่านั้นเองนะครับผมและยังมีไก่ตันให้เลือกซื้ออีกมากมาย ทุกคนก็สามารถไปเลือกซื้อไก่ตันที่ราคาโคตรถูกนี้ได้ที่เว็บเมแกนช็อปเลยนะครับผมจะทิ้งไว้ด้านล่างคลิปนะไป
เปลี่ยนของเปลี่ยนอะไรครบแล้วนะ
เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนแล้วมาเลยเริ่มเลย
เดี๋ยวเริ่มนะ เริ่มเลยโอเคเอาไม่เปลี่ยนปืนเหรอ
ไม่เปลี่ยนครับผมใช้ปืนนี้ดีกว่า
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยได้มาดิ โอ้ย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 เป็นไงเป็นไง เราไม่ต้องกลัวนะว่าเคนจะแตกก็คือเรามีเผานะครับ
อืม โอ้ยเหี้ยโอ้
<laughs> นี่คือความเหี้ยของกูยังไงล่ะโช
อุ้ยนี่ไงโดนกูโดนกูว้าว
เออ
อุ้ย
ยิงโอ้ย
โคตรโกง ไม่อัดกูกำแพงเลย
โคตรแรง
จับกูอัดกำแพงอย่างงี้โอ้ยปืน
กูไปแล้ว โด น
บุกนี่โดนโดนโดนปิ้ว
โอ้ย เอ้ยโอ้ยโอ้ยเหี้ยปาดไม่โดนเลย
นี่เป็นไง เป็นไง
คนดูเป็นกำลังใจให้พี่
ติดเบิร์นไปซะอ้าวไม่โดน
มา ว่ามึงจริงแน่โชว์มึงรู้จัก sniper ว่าโชว์
ไม่รู้นี่ไม่โดน
เฮ้ยไม่โดน
sniper อะไรคุณย่าปัญญาอ่อนนี่โดน โดน
โชว์อย่าทำอะไรพี่
อุ้ยปุ้มโดนอีก
โอ้ยเชี่ยทำไมมันแม่นจังวะไอ้เชี่ยค่าหัวก็น้อยทำเป็นประสบการณ์เด้อไอ้นี่
แน่นอนครับผมเก่งอยู่แล้ว
ไอ้ทำไมกูเล่นกากอย่างวะ
เลี้ยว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  ไอ้เหี้ยกูกดไม่ทันโอ้แม่งเอ้ยเคนกูแตก
เจ็บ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 
ไม่ เหี้ยกูจะตายซ่าน กูจะตายแล้วผมจะตายแล้วครับ ผมจะตายแล้วทำไงดีทำไงดีหนีหนีหนี
จุกไหมครับจุกไหม จะไปไหน
หนี
อุ้ย
หนีอุ้ยแม่งเอ้ยแม่งเอ้ยมันไม่เป็นที่อะไรมันมีเผา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร sniper โอ้โหแม่งเอ้ยยิงไม่เคยจะโดนอ่ะ มานี่โชเล่
ปัง sniper อะไรคุณจะบ้า
งั้นก็เตรียมตัวตาย
อุ้ยเชี่ยเอ้ย
โอ้ยเหี้ยตาเชนกูสัตว์
อุ้ยเชี่ยไม่โดนได้ไงวะ
รู้จัก sniper ว่า sniper โอ้โหไม่โดนว่ะ
ไปไป ไม่โดนหรอกไม่โดนหรอก skill โง่ๆอย่างเงี้ยไม่โดนหรอก
เฮ้ย เชี่ยเชี่ย
อุ้ย อุ้ยเหี้ยไม่โดน
อุ้ย
ไม่โดนที่อะไรเลย อุ้ยไม่นะ อ้า
เอ้ยโดนอยู่
ว
<laughs> เอ้าปืนยิงไม่ออกไอ้เหี้ยเอ้ากูโดนได้ไง
เฮ้ยติดเบิร์นไหมไอ้เหี้ย เอ้าเหี้ยโดนได้ไง
เอ้ย โดนโดน
แม่งเอ้ย
นัดหนึ่ง
หนีละกูหนีละ
นัดหนึ่งอัวไปสวรรค์นะ มา อ๋ออ๋อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาเฮ้ยไม่โดนเหี้ยไม่โดนเหมือนกัน โอ
ยิงโอ้้
เกือบตายเลยเหลือ 170 ควย
ยจุกจุก แกจะไปไหน
ไม่นะฉันต้องหนีฉันต้องหนีแล้ว
วันนี้วันนี้เหอะโชว์ไหนๆมึงก็จะแพ้แล้วอะ
เฮ้ยไม่แพ้ไม่แพ้เว้ย
ดาบมึงมันไก่เว้ยอ้าว โอ้ยเฮียเฮ้ย
ตาย ปิ้ว โอ้ยไม่โดน
โดนไอ้เหี้ยเดี๋ยวคนดูพี่ขอโทษพี่ขอโทษเว้ย
ไอ้เหี้ยนิดเดียว
อ้าว เย
โอ้ยเหี้ยกูไม่น่าเข้าไปเลย
้ โอ้ยพี่ก็บอกแล้ว
โอ้ยนิดเดียวเองอ่ะ ไอ้เหี้ย
ยังไงมึงก็แพ้เว้ยโชว์ เห็นไหมครับทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะว่าดาบไหนมันอยู่ในมือพี่เนี่ยก็คือมันโหดนะครับ
โอ้โหเมื่อกี้จะชนะอยู่แล้วเหี้ยไม่น่าเข้าไปเลย
<laughs> กูแค่อ่อนให้มึงไง
ตรงนี้น่าจะปิ้วดีกว่ามา
โอเค มึงไม่รอดแน่
ฮะ
โอ้ยเหี้ยโคตรแรง ปาดไปปาดสด เฮ้ยเชี่ย
อันนี้ผมมาละผมเอาจริงแล้วไง
นี่ไง มึงเอาจริงเหรอโอ้ยเฮ้ย เฮ้ยกูเข้าใจแล้วมันโกงยังไงไอ้สัตว์คนดู แบบ
อุ้ยเชื่อไม่โดน
นี่ไง
ชิบหายแล้วกู
นี่ไง
เอาดิวะ มาดิวะ
นี่ไงนี่เอ้ยเฮ้ย
อะไรกูลบกูลบแล้วกูลบไง
หลบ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 ใจเย็นใจเย็นคนดูเราโอ้ sniper
โอ้ยชิบหายกูตาย
เออ
กูตายไอ้เหี้ย
เออ
ไอ้เหี้ย
กูบอกแล้วให้มึงเอากีตาร์มาเล่น
กูไม่น่าเล่นเลย กูไม่น่าเล่นเลยเหี้ยเล่นเยอะไปไหน
เอามาเริ่ม นี่ไงนี่ไง
อุ้ย
โอ้โหกิ้งไปโดน
ไม่เอ้ยทำไมมันโดนอีกวะ
อ้าวเอาโดนนี่ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยไอ้เชี่ย อุ้ย มาดิมา
กูใช้มัดนี่แหละไม่ใช้ดาบแล้วใช้มัดชนะนี่แหละ
อุ้ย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  ป้องกันตัวเองไว้ก่อน เฮ้ยตายอือหือจุกจุก
อุ้ยเย้ยยังจะหลบได้อีกแม่ง อุ้ย
ปาดไปเบาๆ
เย้ย
เล็งเล็งเล็งให้แม่นเล็งให้แม่นโอ้โหไอ้เหี้ยเฮ้ยกูโดน
โดน เอ้าเฮ้ยมันได้ก่อนไอ้สัตว์เอ้
นี่ไงกูได้กูได้
ยโคตรเหี้ย ทำไมมันได้ก่อนวะ
ปาดไปคมๆโอ้ยไม่โดนว่ะ ดักดัก
ตายตาย
กูดักเฉยๆโชว์
กูตาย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 อุ้ยเหี้ยอุ้ย
อุ้ยโดนโอ้โหยังกับโปรเหี้ยเมื่อกี้เนี่ย
อุ้ยเกือบตายสัตว์
เหี้ยเมื่อกี้นี้ยังกับโปรจริง
โคตรเหี้ย
โอ้ย นี่ไงสวนเลย
โอ้มันสวน มันสวน
ไอ้เหี้ยอย่างชอบอ่ะ
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
โอ้ย คือเอาง่ายๆนะมันโหดทั้งสองดาบเลยคนดูมันขึ้นอยู่กับคนเล่นนะแต่เอาตามตรงเนี่ยให้ผมพูดตามตรงนะผมว่าไอ้ดาบ Buddy Sword มันโกงกว่านะไอ้ดาบบิ๊กมัมอ่ะคือโกงกว่าแน่นอนนะมันแบบเปิดเคนหลบยากนิดนึงนะถ้าเกิดใครเปิดไม่เป็นอ่ะประมาณนั้น
ดับ
โอเคครับคนดูก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้เนี่ยหรือใครชอบดาบไหนเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์มาใต้คลิปด้วยนะครับโอเคก็คลิปนี้พี่ขอ150ไลค์พอนะครับคนดูก็ขอ150ไลค์ไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บมั่ว เย้